สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา เราจะลองเขย่า NZ Chat ดูนะคะ ว่ามีคนใช้เท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจังหวัดนครราชสีมาเริ่มเลยนะคะ สุทธิชาติข้าวเจมว้าวไปเรื่อยๆนะคะสามกิโลนะคะ มาอีกสี่กิโลนะคะ เราตั้งไว้ที่รัศมีสิบกิโลนะคะห้ากิโลนะคะอุ้ยเยอะมากๆนะคะ นี่กำลังเพิ่มเริ่มเข้าเขตจังหวัดนครราชสีมาเองนะคะโอ้ยห้ากิโลเยอะมากเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาอีกโอ้ยเลื่อนนะคะ นี่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เนี่ยสุดยอดมากๆหกกิโลแล้วค่ะ สุดยอดเลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ เราจะทำการตลาดแบบนี้ทั่วประเทศเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มาใช้ NZ Chat ของเรานะคะ แชทฟรี โทรฟรี วิดีโอคอลฟรี มี BookzAi นะคะ อนาคตเราจะขายของไลฟ์สดฝากร้านได้ทั้งหมดเลยนะคะ มาใช้ NZ Chat โหยังไม่เสร็จ นี่หมดนะคะแปดกิโลแล้วนะคะแปดกิโลเก้า เก้ากิโลสุดยอดเลยนะคะ วันนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ใช้ NZ Chat ของเรานะคะลองติดตามนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราไปจังหวัดอะไร เดี๋ยวเราจะมาเขย่าให้ดูกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ